เราทำงานมาใน field หมอฟัน เราไม่เคยขยับตัวเองเปลี่ยนหัวโขนจากความเป็นหมอฟันมาเป็นผู้บริหารเลย มันก็จะไม่เป็นระบบระเบียบ ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องของความพร้อมในการเปิดคลินิก การ positioning ตัวเอง เรื่องระบบต่างๆ พอได้เรียนคอร์สนี้ครับ มันเปิดโลกมุมมองต่างๆ ในงานบริหารคลินิกครับ มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เปิด แล้วก็รับคนไข้ทำฟันเก็บเงินแล้วก็จบ แต่มันเป็นเรื่องที่ถ้าเราจะ growth ต่อไปในธุรกิจนี้ มันจะต้องมีdetail ต่างๆ ที่ต้องไปเข้าไปบริหารจัดการต้องไป action ซึ่งคอร์สนี้ก็ตอบโจทย์ให้กับผมได้อย่างมากเลยครับ เกินความคาดหมายไปมากเลยครับ มีแบบแผนมันเอาไป action ได้เลย mindset ในเรื่องการทำธุรกิจทันตกรรมเนี่ย mindset ผู้บริหารต้องเป็นยังไง ที่จะให้คลินิกมันเติบโต ประทับใจทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่สอน ความ sincere ในการมอบทุกๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรู้และประสบการณ์ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตแล้วครับสำหรับคนที่จะเปิดร้านนะฮะแนะนำเลยครับที่นี่